อบรมนะครับพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาของอบต.โพธิ์ตากซึ่งจริงๆแล้ว
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมด
เนี่ยนะคะ อยากอบรมที่ศูนย์อย่างน้อยๆเนี่ยจะได้ดูว่าศูนย์เรายังขาดตกบกพร่องอะไรเพราะว่า เห็นว่าจะเป็นศูนย์ ทีแรกนะคุยกันไว้ว่านึกว่าอบรมที่โรงเรียนนะคะจะได้เห็นสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆคุณครูทุกคนจะเริ่มมีอาการแบบเครียดๆกันแล้วอ่ะ
One two three four five I love you six seven eight nine I love you every
จับไหล่เพื่อน อ่ะถือไหมถือไหม หลังตรง โอเคนะคะทีนี้เนี่ย
กลุ่มเราจะชื่ออูอีอา
ก็ไม่รู้ทำไม วันทุกวันผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูด
น้ำใช่ไหมคะ อันนี้สำหรับเป็ดของเรานะคะ ตัวต่อไป
เป็นหมู เรามาตัวเดียว เรา
ฉันเป็นงูนะ ฉันมากับลูกฉัน ฉันชอบอยู่บนไหนคะ
ข้าอาจจะช่วยเหลือเจ้าในภายภาคหน้าได้ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก กับกลุ่มอูอีอา อูอีอาอีอูก็ขอการเล่านิทานจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Every day and night I love you oh my darling oh oh my darling เท่านั้นในโลกใบนี้แค่เราเพียงสองคนกระซิบฉันเบาๆโอ้สิ่งไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจดูเหมือนว่าเราเพียง
แล้วก็ มีปลาหมึกด้วยนะคะและเจ้ากระต่ายก็เดินค่ะ ซึ่งอาศัยอยู่รวมกันในหนองน้ำหนองน้ำใหญ่ เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ต่อไปก็
พอกระต่ายเดินกลับนะคะ เขาก็ไปเจอฟาร์ม
Every day and night I love you, oh my darling, oh oh my darling. One two three four five I love you. Six seven eight nine I love you. Every day and night I.